เรื่องเป็นการจับกุมตัว นายภัทรชินการอายุ 27 ปีนะครับภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 129 หมู่ 6 ตำบลจันว่าใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย พฤติการก็คือ โพสต์ในเว็บไซต์หลอกขายกระเป๋าแบรนด์เนม โดยอ้างว่า เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมราคาถูกทำให้มีผู้หลงเชื่อ ตกเป็นเหยื่อ โอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็ ไม่ได้รับของ ก็มูลค่าเสียหายขั้นต้นขนาดนี้ 300,000 กว่าบาทนะครับ ก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์ ใครที่ถูกนายคนนี้ หลอกลวง ให้มาแจ้งรีบมานะครับรีบมาแจ้งความที่ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อจะได้สอบสวนขยายผล ต่อไปนะครับ